สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับผมนะครับกับมื้อนี้นะครับ มาพบมาพ้อกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ สรุปข่าวสั้นๆ เข้าใจง่ายๆ ตามสไตล์พ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับจังไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งนำเด้อครับผมนะครับครับเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยนะครับพี่น้องนะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เปิดใจสื่อใหญ่ระดับประเทศนะครับ ฟ้องคือทางออกนะครับผม ฟังแล้วน่าสงสารมากนะครับพี่น้องก็เกิดอีหยังขึ้นเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเล่าสู่ฟังนะครับพี่น้อง ก็คือว่าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผมเราได้ไปแสดงมินิคอนเสิร์ตนะครับพี่น้องอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์นะครับผม หลังจากที่เราแสดงมินิคอนเสิร์ตเสร็จนะครับพี่น้อง สื่อต่างๆนะครับรอสัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับพี่น้องคำนวณโดยสายตาคร่าวๆนะครับบ่ต่ำกว่ายี่สิบ ช่องนะครับ มีแต่ช่องดังๆ ระดับประเทศทั้งนั้นนะครับพี่น้องนะครับก็ตัวอย่างเช่น ช่องไทยรัฐทีวีนะครับ ช่องทีวีพูนะครับพี่น้องคมชัดลึก ช่องวันบันเทิงนะครับ รวมถึงช่องเวิร์กพอยต์กับมานะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ ช่องนะครับ ที่รอสัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ หลังจากนั้นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราก็ได้มาให้สัมภาษณ์นะครับ พี่น้อง หลักๆเลยนะครับ ทางสื่อนะครับ เพื่อนก็ได้ถามว่าทำไมถึงฟ้องอดีตภรรยาทำไมถึงต้องฟ้องร้องกันนะครับ พี่น้อง ซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เราก็ได้บอกว่ามันคือทางออกที่ดีที่สุดแล้วนะครับ พี่น้อง ทางสื่อเพิ่นก็ถาม แล้วมันเป็นเรื่องภายในครอบครัวทำไมถึงไม่คุยไม่ตกลงกันนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราบอกว่าแบบซี่พี่น้องว่าเราน่ะเว้าเบิดทุกอย่างแล้วนะครับ พี่น้อง แต่ว่ามันคุยกันบ่รู้เรื่องว่าซั่นครับผมนะครับเฮ็ดทุกอย่างแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วก็คือ ต้องใช้กฎหมายนะครับ ต้องให้ศาลนะครับเป็นที่พึ่งนะครับ ผลสุดท้ายแล้วเราก็เลยต้องได้ฟ้องศาลนะครับ พี่น้อง ซึ่งหลักๆเลยนะครับ ในส่วนของที่เราฟ้องนะครับเราก็บอกว่าตามที่ทางทนายพัฒน์นะครับ เราได้พูดเลยก็มีอยู่สามเรื่องนะครับ ก็คือเรื่องสิทธินะครับ การร้องสิทธิของอาของลูกนะครับ หัวข้อที่สองแล้วก็ก็คือการฟ้องแบ่งสมบัติแม่นบ่ครับพี่น้องแบ่งทรัพย์สินกันนั่นแหละครับแล้วก็หัวข้อที่สามนะครับก็คือการห้ามให้บุคคลอื่นนะครับนำลูกเราไปเฮ็ดคอนเทนต์นะครับซึ่งรายละเอียดนะครับข้อหนึ่งกับข้อสามนะครับอันนี้ผมสิบ่ได้ลงรายละเอียดลึกนะครับพี่น้องแต่ว่าผมสิเว้าในส่วนของข้อที่สองนะครับก็คือว่าการฟ้องแบ่งทรัพย์สินนะครับเหตุผลนี้อย่างนะครับที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราต้องฟ้องแบ่งทรัพย์สิน เราบอกแบบนี้พี่น้องนะครับ เหตุผลที่เราต้อง ฟ้องให้มันแบ่งทรัพย์สินให้ถูกต้องเรียบร้อยนะครับเพราะเราบ่มั่นใจนะครับว่าทรัพย์สินน่ะมันสิตกไปถึงลูกแท้บ่นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราเว้าเลยครับพี่น้องเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าวันนี้ไม่ทำในอนาคตก็ต้องได้ทำเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นมื้อนี้ณตอนนี้นะครับเราว่าเราก็ต้อง ฟ้องให้มันเรียบร้อยให้แบ่งทรัพย์สินกันให้มันถูกต้องเรียบร้อยก่อนแล้วส่วนสิไปให้ลูกเดี๋ยวเราก็สิไปแบ่งให้อีกนะครับง่ายๆเลยนะครับพี่น้องประมาณนี้ที่เราให้สัมภาษณ์นะครับ ซึ่งทั้ง นักข่าวนะครับก็ถามอยู่ว่า ไม่ไม่กลัวคุณว่าหรือว่าทางนู้นมีแต่เงียบว่าสั่นพี่น้องแต่มีมีแต่ทางเรานะครับทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาเว้า นะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อ่าขออภัยครับพี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าแบบที่พี่น้องนะครับ การเงียบไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ทำอะไรใช่ไหมพี่น้องว่านะครับเพิ่นว่าแบบนี้นะครับบ่แม่นว่าการที่เพิ่นเงียบเพิ่นสิบ่ได้เฮ็ดอีหยังนะครับก็แสดงว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะก็น่าสิมีข้อมูลนั่นแหละครับว่าเพิ่นบ่ได้อยู่เฉยๆดอกเพิ่นก็เตรียมข้อมูลคือกันนั่นล่ะประมาณนี้นะครับผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับพี่น้อง หลักๆเลยนะครับก็คือว่าที่เราต้องฟ้องนะครับอยากให้แบ่งทรัพย์สินให้มันชัดเจนของผู้ใดได้จังใดประมาณนี้นะครับพี่น้อง ก่อนที่สิเอาไปแบ่งให้ลูกเพราะว่าถ้าเราบ่ ฟ้องแบ่งตอนนี้ก็บ่มั่นใจว่ามันสิตกไปฮอดลูกแล้วบ่นะครับอันนี้เลยง่ายๆนะครับผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับแล้วก็อีกอย่างนึงนะครับที่หลายๆคนเข้าใจนะครับว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราแค่ออกมาเรียกร้องเรื่องลูกเราเด้อนะครับจริงๆเราบ่แม่นนะครับพี่น้อง เรามอบหลักฐานนะครับทุกอย่างให้ทนายไปแล้วนะครับเราบอกเลยครับว่าเรื่องไหนที่สามารถฟ้องได้เราก็สิฟ้องนะครับแต่ว่าต้องให้ทางทนายดูข้อกฎหมายก่อนว่าฟ้องเรื่องไหนได้บ้างนะครับบ่แม่นว่าเราสิ เรียกร้องแต่เรื่องลูกเราอย่างเดียวพี่น้องเราบอกชัดเจนแล้วครับว่า เรื่องทรัพย์สินอันเนี้ยเราเราฟ้องแน่นอนอยู่แล้วนะครับการแบ่งทรัพย์สินกันแล้วก็เรื่องอื่นๆพร้อมอันไหนที่สามารถฟ้องได้เราก็สิฟ้องประมาณนี้นะครับแต่ว่าเรามอบหลักฐานให้ทนายไปหมดแล้วอยู่ที่ทางทนายสิแนะนำขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ